วันนี้เรามาปิดท้ายเดือนเมษา แล้วก็เปิดรับเดือนใหม่ หรือคุณมาพบเจอคลิปนี้เวลาไหนก็แล้วแต่นะคะ หน่อยใช้ไพ่โชคดีมีสุข เพราะหน่อยอยากรู้นะคะว่าสิ่งใดนะคะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ อยากจะให้หน่อยเป็นสื่อกลางในการบอกกล่าวนะคะ ถามอะไรดีทุกคน หน่อยวันนี้หน่อยจะขอแค่5ใบนะคะ เรื่องโชคดีมีสุขอะไรที่ จะเกิดกับเราดีกว่าเนาะ นะคะ อือหือ โอ้โห โอ้โห โอเค5ใบ มี4ใบที่ดีเลิศประเสริฐศรีเพราะฉะนั้นคุณโชคดีมีสุขตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ ใบแรกนะคะคือการเข้าสู่ทางธรรม แสดงว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้หรือว่าคนที่ติดตามช่องของหน่อยบ่อยๆนะคะหรือว่าเป็นคนที่กดติดตามช่องของหน่อยหรือว่าได้เห็นคลิปของหน่อยบ่อยๆหน่อยเชื่อแน่ว่าคนส่วนใหญ่คือคนที่ อยู่ในเส้นทางธรรมคือมีการนำเอาหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะหรือศาสนาของคุณเข้ามาใช้ในการเหมือนกับเข้ามาใช้ในชีวิตแล้วเอามาเป็นแก่นในชีวิตแล้วทุกครั้งที่คุณคิดที่คุณจะดำเนินชีวิตที่คุณจะทำอะไรคุณจะยึดถือหลักความถูกต้อง เป็นสำคัญ แต่สิ่งหนึ่งที่หน่อยรู้สึกเลยก็คือคุณไม่ได้ยึดถือหลักความถูกต้องเป็นสำคัญอย่างเดียวนะคะแต่คุณยึดเอาหลักความสบายใจอย่าว่าถูกใจเลยต้องบอกว่าความสบายใจเพราะคุณเห็นภาพนี้ไหมคะ เหมือนการที่คุณนะเวลาเนี้ยคุณอยู่ในจุดที่จริงๆแล้วคุณมีความสบายกายสบายใจแล้วถ้าคุณมองเห็นนะคะสิ่งที่มันอยู่กับตัวคุณหมายถึงว่าแก่นแท้จริงๆเพราะบางคนเนี่ยยังบอกว่ายังมีความทุกข์ยังต้องเจออุปสรรคปัญหาอันนั้นคือเป็นสิ่งรอบนอกค่ะสิ่งที่มันอยู่ในตัวเราจริงๆสิ่งที่มันอยู่ใกล้กับตัวเราจริงๆอ่ะมันคือตัวตนแล้วก็ภายในของเราแค่นั้นเลยนะคะที่จะเป็นสิ่งที่สามารถที่จะตัดสินได้ว่าณขณะจิตเวลานั้นน่ะคุณมีความสุขคุณมีความสบายใจมากน้อยแค่ไหนทุกคนต้องได้พบเจอปัญหาค่ะไม่มีใครเกิดมาแล้วชีวิตราบรื่นราบเรียบโรยด้วยกลีบกุหลาบตั้งแต่เกิด ไปจนถึงเป้าหมายนะคะ จนถึงเส้นทางสุดท้ายของชีวิตเนี่ย ทุกคนต้องได้พบเจอปัญหาแต่เพียงแต่ว่าคุณจะพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มีแต่ปัญหา หรือคุณจะอยู่กับแหล่งที่มันมีปัญหาเหล่านั้นน่ะ คุณจะอยู่ได้อย่างไร นะคะ คุณจะอยู่ได้อย่างไรคำตอบง่ายๆเลยก็คือการโฟกัสกับตัวเอง อยู่กับตัวเอง อยู่กับภายในของตัวเอง ให้ตัวเองเนี่ยส่งพลังบวกจากภายในที่เราได้สะสมไว้เนี่ยนะคะ ออกมา มันเหมือนกับมันเป็นการช่วยเปิดแสงสว่าง เปิดทางสว่าง การมีสติ การมี การตื่นรู้เนี่ย มันจะทำให้เราสามารถที่จะหาจุดยืนของตัวเองได้นะคะ แล้วก็หาทางออกของชีวิตได้ ค่อยๆแกะปมทีละเล็กทีละน้อย แล้วก็พร้อมที่จะเผชิญกับอุปสรรคปัญหาที่มันจะเข้ามานะคะ หาเราอะไรประมาณนี้ ว่าจะพูดสั้นๆน่ะ แต่ว่าใบแรกปาเข้าไปแล้ว5 นาที ไพ่ใบที่2ค่ะ ไพ่ใบที่2จะเป็นการติดยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะใครที่กำลังทำงานอยู่แล้วอยู่ระหว่างการ พิจารณานะคะ หน่อยมีความรู้สึกว่าการที่คุณมาพบเห็นคลิปนี้ หน่อยเชื่อว่าคุณกำลังจะได้รับข่าวดี บางคนนะคะ ลงสมัครงานใหม่ บางคนกำลังพัฒนาตัวเอง ไม่ได้หมายความว่าคุณอยู่ในจุดเป็นข้าราชการอย่างเดียวนะ เพราะคนที่เข้ามาดูคลิปนี้มีผู้คนหลากหลาย ความหมายเลยก็คือการงานของคุณหลังจากนี้นะคะกำลังจะมีการพัฒนา เพราะหน่อยเชื่อว่าการที่เป็นคนที่มีสติมีความตื่นรู้ มีความสุขมีจุดยืนด้วยตัวเองได้แล้วอ่ะคุณจะสามารถพาตัวเองไปในเส้นทางที่เรียกว่าการยกระดับ ตัวตนการยกระดับการพัฒนาชีวิตของคุณ การที่เรามีภายในที่ดีอะค่ะทุกคนมันเป็นการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา การได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ การพัฒนาตัวเอง การไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ นั่นแหละที่จะทำให้ชีวิตของคุณหลังจากนี้จงมั่นใจไว้เลย ถ้าคุณเพียรพยายามมากพอและคุณรอได้ ความสำเร็จและความอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ไพ่ใบที่3ในชีวิตของเราเนาะ หากใครที่เข้ามาอยู่ในจุดที่เรียกว่าเป็นทางสายกลางแล้วหน่อยเชื่อว่าคุณเป็นคนที่สามารถที่จะปล่อยวางอะไรได้บางอย่างแล้ว อาจจะเกือบทั้งหมด นะคะ แต่ทีเนี้ยหน่อยมีความรู้สึกไพ่ใบนี้มันเป็นในลักษณะของชีวิตของทุกคนนะคะ หากเรามีรู้สึกเรารู้จักการ การให้ การเสียสละ การมีสติ การทำอะไรด้วยความยับยั้งชั่งใจอ่ะ มันจะทำให้ชีวิตของคุณน่ะนะคะ เหมือนกับก้าวไปอย่างมั่นคง มีความมั่นคงในชีวิต มีความมั่นคงในความคิดนะคะ การกรวดน้ำบางคนก็ถามว่าทำบุญเสร็จต้องกรวดน้ำไหม จริงๆแล้วหน่อยคิดว่ามันเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่ทำให้เราได้จดจ่ออยู่กับอะไรบางสิ่งนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ก็เลยอยากจะบอกคุณว่าการที่เราจะทำอะไรต่อมีอะไรหลังจากนี้ ขอให้มี การโฟกัส หาเขาเรียกว่าอะไรอะหาจุดกึ่งกลางหรือหาจุดที่สำคัญของแต่ละสิ่ง บางคนอยากที่จะทำอะไรใหม่ๆ บางคนคิดอยากที่จะพัฒนาตัวเอง อยากที่จะมีการเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อาจจะมาบอกว่าให้คุณจงโฟกัส นะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญแล้วก็ทุ่มเทให้กับมัน นะคะ แล้วสิ่งดีๆก็จะตามมา หากคุณไม่ตั้งใจ หากมีคนบอกว่าเดี๋ยวคุณจะมีความโชคดี แต่คุณไม่มีความกระตือรือร้นในการที่จะพาตัวเองไปในสู่จุดที่มีการพัฒนาการ เรียนรู้อะไรเนี่ยนะคะ มันก็จะย่ำอยู่กับที่แน่นอน ไพ่ใบที่4นะคะ ชีวิตของคุณหลังจากนี้หน่อยมีความเชื่อว่านะคะ หลังจากที่คุณหาจุดยืนของตัวเองได้แล้ว หาความสุขภายในของตัวเองได้แล้ว สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้รับต่อจากนี้เลยก็คือคุณจะได้พบเจอกัลยาณมิตร แล้วก็อยู่รายล้อมไปด้วย คือคนเหมือนกันจะดึงดูดคนเหมือนกันศีลเสมอกันเข้ามาหาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ จงเตรียมพร้อมรับความสุขความสบายใจและได้พบเจอกัลยาณมิตรนะคะ ที่มีความชอบที่มีเส้นทางชีวิตที่มีไลฟ์สไตล์เหมือนกันกับคุณเข้ามาในชีวิตนะคะ ความสุขกำลังจะเข้ามา แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ ลดความเร็วเขตโรงเรียน หน่อยมีความรู้สึกว่านะคะ ในเส้นทางอย่างที่หน่อยบอกทุกๆเส้นทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะมาการันตีว่าคนทุกคนนะคะ เส้นทางชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ การที่เราเกิดมาเป็นคนที่มีความโชคดีมีสุข มันเกิดทั้งจากบุญกุศล แล้วก็เกิดจากการกระทำของตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นเส้นทางหลังจากนี้ คุณจะได้พบเจอผู้คนมากมาย ขอให้เส้นทางชีวิตของคุณจงมีสติยับยั้ง เพราะคนทุกคนนะคะ มีความรักโลภโกรธหลง มีโมโหโทโสเป็นธรรมดา การที่เราพบเจอคนที่มี อารมณ์ที่รุนแรง ถ้าถอยได้ก็ถอย ไม่ได้แปลว่าคุณแพ้ แต่เพียงแต่ว่าคุณมีวุฒิภาวะมากพอในการที่จะพาตัวเองออกมาจากจุดที่เรียกว่าเป็นความเสี่ยงต่างๆนะคะ เอาเป็นว่าใครที่พบเห็นคลิปนี้ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปแล้วพิมพ์คำว่าโชคดีมีสุขนะคะ เพราะว่าคุณมาอยู่ในจุดที่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์คอยเป็นเพื่อนคู่คิดมีกัลยาณมิตรอยู่ในเส้นทางแล้วค่ะ